ผมได้ตัดมาแล้วเนาะครับเราก็จะจงไว้มื้อสองมื้อเนาะครับเพื่อให้ หน่วยเขาลืมต้นเนาะครับมันจะมีความหวานเพิ่มขึ้นเนาะแต่ผมก็จะพาให้ทุกคนเบิ่งเนาะครับว่ามันจะเป็นแบบใดเนาะครับเนื้อสีทองแบบนี้เนาะครับตัวนี้เป็นพันธุ์ไทเฮาหวานกรอบเนาะครับนี่หวานกรอบเดี๋ยวผมจะพาให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่ามันสิเป็นจั่งใดมีกลิ่นหอมแบบใดเนาะครับเดี๋ยวผมสิบอกให้ฟังเนาะนี่ วิธีการผ่าเมลอนเห็นส่วนมากเขาจะผ่าตรงนี้เนาะ ปาดเอ้ยอู้หู ตั้งกรอบเลยวะ นี่ถ้าเบิ่งเนื้อในเขาจะเป็นจั่งใดเนาะ อู้กรอบแห้งเลยเนาะครับทุกคนกรอบเลย อือหือสีสวยมากเลยโอ้โหนี่ นะครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับเนาะผมบ่าวเต๋าอยู่กับช่องเต๋าสายกลางกาสำหรับคลิปนี้ผมสิพาทุกคนเนาะครับมาปลูกเมล่อนไว้กินเองเนาะครับนี่ เมล่อนที่ผมสั่งมาตัวนี้ก็เป็น เมล่อนเขาเอิ้น พันธุ์ไทเฮาเนาะครับนี่ผมสั่งมา1ซองเนาะครับ50เมล็ดเนาะครับ เมล็ดละ3บาทตก150บาทแล้วก็รวมส่งเนาะครับนี่เป็น200บาทเนาะครับผมได้สั่งในเพจของครับนี่เนาะตัวนี้มันจะมี ตามเพจเนาะครับบ่มีตามตลาดทั่วไปเนาะครับเพราะว่าเป็นเมล็ด พันธุ์ที่เขา เฮ็ดเองเนาะครับคัดเองเนาะครับนี่ผมก็ได้สั่งมา50เมล็ดเพื่อจะมาปลูกในเบิ่งให้ทุกคนเบิ่งเนาะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งเมล็ดเขาเนาะครับนี่ผมได้แบ่งไว้เนาะครับซองหนึ่ง25เมล็ดเนาะครับตัวนี้ก็สิเอาไว้ปลูกเนาะครับนี่สิปลูกก่อนสิปลูกเฮาก็สิมีวิธีการเตรียมเนาะครับคือเฮาจะเตรียมน้ำอุ่นเนาะครับเตรียมน้ำอุ่น แช่ไว้1ชั่วโมงเนาะครับ1ชั่วโมงพอครบ1ชั่วโมงผมก็จะห่อผ้าขาวเนาะครับนี่ห่อผ้าขาวแล้วก็ใส่กระติกไว้จะมีกระดาษ หนังสือพิมพ์ก็ได้เนาะครับเพื่อจะห่อผ้าขาวแล้วก็จะเพิ่มอัตราการงอกเนาะครับเดี๋ยวผมจะแช่เมล็ดให้เบิ่งเนาะครับว่าวิธีการแช่ก็คือเราจะแช่แบบนี้เนาะครับนี่ นี่เนาะครับหาแก้วมาแบบนี้เนาะทุกคน เอ้ยนั่น เอาเมล็ดเมล่อนใส่ในแก้วหรือภาชนะเฮาแบบนี้แล้วเนาะครับเราก็จะเทน้ำอุ่น ลงมาเลย นี่เนาะครับ เมล็ดเขาลอยขึ้นจั่งซี้เราบ่ต้องตกใจเนาะครับ เดี๋ยวเขาจะงอกเองเนาะครับนี่แช่ไว้เลยเนาะครับ บางเทื่อเม็ดเขาเป็นอันนี้เราก็กดลงแบบนี้เนาะครับกดให้น้ำมันเข้าเพื่อจะเพิ่มอัตราการงอกได้ดีกว่าเก่าเนาะเดี๋ยวครบ1ชั่วโมงเนาะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะครบ1ชั่วโมงแล้วเนาะครับหลังจากที่เราแช่เมล็ดเมล่อนเนาะครับนี่เราก็จะเทน้ำออกเลยเนาะ เทออกเสร็จแล้วเนาะครับเราก็จะเอาเมล็ดเมล่อนเนาะครับนี่ มาใส่ผ้าขาวไว้แบบนี้ ใส่บ่ต้องติดกันเนาะนี่ห่างๆกันแหน่ก็ได้แล้วก็พับ ไปเลยนี่ พับแบบนี้แล้วก็ ให้ทุกคนเนาะครับหากระดาษสมุดเนาะครับนี่ ของเด็กน้อยนักเรียนเนาะครับฉีกมาจัก2แผ่นเนาะแบบนี้ ก็มาใส่ไว้เนาะนี่ พึบพับเลย1 2นี่เนาะครับ ถ้ามันแห้งเนาะครับเราก็เอาน้ำนี่เนาะครับหยอด ลงในสิก็ได้ เพื่อให้มันเปียกมีความชุ่มแหน่จักหน่อยเนาะนี่ นี่เนาะครับ พับได้แบบนี้แล้วก็หากระติกหน่อยเนาะมาใส่ ปิดไว้เนาะครับ ประมาณ1คืนเนาะครับนี่ ตอนนี้ผ่านมา1คืนแล้วเนาะครับเดี๋ยวจะเปิดเบิ่งกระติกเนาะที่เราบ่มเมล็ดเมล่อนไว้เนาะครับว่าเขาจะมีอัตราการงอกดีบ่ถ้ามันบ่ทันงอกเนาะครับทุกคนเราก็จะเปิดเราก็จะอบไว้อีกเนาะครับเพื่อให้มันงอกเนาะครับนี่เราค่อยเอามาหยอดลงกระถางแบบนี้เนาะ เดี๋ยวผมเปิดเบิ่งก่อนเนาะครับว่าการที่เราเอาอุ้ยขาดจ่อยการที่เราเอากระดาษสมุดเนาะครับนักเรียนมาห่อจั่งซี้เนาะครับเขาจะมีอัตราการงอกดีบ่ ถ้ามันบ่งอกดีเนาะครับเราก็ หาหนังสือพิมพ์เนาะครับที่เขาว่ามันจะงอกดีเนาะครับ นี่ให้เบิ่งไอ้ โอ้ งอกอยู่งอกอยู่เห็นฮากแล้ว โอ้พอดีพอดีพอดี ขนาดนี้ถือว่าพอดีเนาะครับทุกคนโอ้งอกถึงเอ้ย งอกทุกเมล็ดแล้วมั้งนี่ นี่ ส่ำนี้ถือว่าโอเคเนาะครับเราอย่าเอาไว้ให้มันยาวกว่านี้เนาะครับประมาณ เกือบมิลนึงเกือบครึ่งเซนเนาะประมาณนี้เนาะครับถือว่าใช้ได้เนาะครับเดี๋ยวผมจะปลูกให้ทุกคนเบิ่งเลยเนาะครับวิธีการปลูกผมก็ได้เตรียมแล้วเนาะครับนี่เห็นบ่ผมได้กด บล็อกเป็นรูแล้วเนาะครับเราก็จะเอา มือเนาะครับนี่จิ้มลงจักขอมือนึงเนาะครับนี่ จิ้มลงเลย เราก็เลือกเอาเมล่อนเนาะครับที่มันมีฮากเนาะครับหย่อนลงไป หย่อนลงไปแล้วเราก็จะมีเนาะครับพีทมอสผสมกับขุยมะพร้าวเนาะครับนี่โรยกบอีกรอบนึงนี่โรยกบไปเลย ผมจะปลูกต้นหนึ่งเนาะครับ2กระถางเอ้ยผมจะปลูกกระถางหนึ่ง2ต้นเนาะ ผมได้ปลูกได้แบบนี้แล้วเนาะครับเราก็จะเอาน้ำรดตามทันทีเลย ตอนนี้ผ่านมา3มื้อแล้วเนาะครับทุกคนหลังจากที่ผมได้เอาเม็ด ที่เฮาเพาะในกระติกเนาะครับมาหยอดลงดินแบบนี้เนาะครับอัตราการงอกถือว่าดีเนาะครับงอกทุกต้นเนาะครับงอกทุกเม็ดเนาะครับทุกคน นี่เห็นบ่ ตัวนี้ บ่งอกต้นหนึ่งเนาะครับ มีแมงเนาะครับ มาจิกกินหรือนกเนาะครับนี่มาจิกกินต้นหนึ่งต้นนั้นก็ถือว่างอกทุกกระถางเลย นี่เห็นบ่เขาเริ่มมีใบเลี้ยงขึ้นมาแบบนี้เนาะครับนี่เห็นบ่ใบเลี้ยงประมาณนี้ประมาณนิ้วโป้มือเฮาแล้ว ถือว่าโอเคเนาะครับทุกคน มาเบิ่งเมล่อนที่ผมปลูกไว้ในกระถางปูนตอนนี้อายุเขาได้ครบ17มื้อแล้วเขาจะมีใบจริงจากใบแล้วเนาะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะนับให้เบิ่งเนาะ 1 2 3 4 5เนาะครับ5ใบแล้วก็เริ่ม มี5 6ใบเกือบทุกอันแล้วเนาะครับนี่เมลอนที่ผมปลูกไว้ในกระถางปูนตอนนี้อายุเขาได้ครบ23มื้อแล้วเขาเริ่มมีใบจริงหลายใบแล้วเนาะครับ มื้อนี้ผมก็จะมาขึ้นค้างให้เขาเนาะครับเราจะนับใบจริงเนาะครับว่าเขามีจักใบแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9เนาะครับนี่ต้นประมาณนี้เนาะครับเราก็สามารถทำค้างได้แล้วเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมจะเฮ็ดเลยเนาะครับทุกคน ผมได้ตั้งค้างเสร็จแล้วเนาะทุกคน เราก็จะเอาเสือกเนาะครับมามัด ดึงใส่กับหลักข้างบนแบบนี้เนาะนี่เห็นบ่เสือก นี่ ทีนี้เราก็จะมานับคอเนาะครับของใบเนาะครับอยู่ที่9ใบเนาะครับนี่9ใบแล้วเราก็จะมาพันขึ้นจังซี่เนาะนี่พันให้มันขึ้นไต่เสือกแบบนี้เนาะครับทุกคน วิธีการเอาเมลอนขึ้นเสือกก็บ่ยากเนาะนี่เราจะจับพันขึ้นแบบนี้เลย จับดึงแล้วก็ม้วนขึ้นแบบนี้เนาะ เราจะนับเอาใบที่เก้าไว้เนาะครับ9 10 11 12แบบนี้เนาะนี่9 10 11 12เราก็จะเก็บไว้เนาะครับเพื่อให้แขนงเขาออกมาไว้ผสมเกสรเนาะมาเบิ่งเมลอนที่ผมปลูกไว้ในกระถางปูนเนาะครับทุกคนตอนนี้อายุเขาได้ครบ29มื้อแล้วเขาได้ให้เราผสมเกสรแล้วเนาะครับนี่ เกสรที่เราจะผสมอยู่ที่ข้อที่เก้าเนาะเราจะเอาไว้ นับจากใบล่างขึ้นมาเลยเนาะครับทุกคน1 2 3 4 5 6 7 8 9เนาะครับนี่ข้อที่9 10 11 12เนาะครับเพื่อจะผสมเนาะครับบางเทื่อข้อที่9เฮาผสมบ่ติดเฮาจะได้ผสมข้อที่10 11 12ไปเรื่อยๆเนาะครับนี่ตัวนี้ก็จะเป็นดอกตัวเมียเนาะครับมันจะเป็นกระปุกจังซี่เนาะ เป็นกระเปาะแบบนี้เนาะครับนี่ถ้าเป็นดอกตัวผู้เขาจะเป็นจังซี่เนาะนี่ ดอกตัวผู้เขาจะเป็นแบบนี้เนาะทุกคน เขาจะบ่มีกระเปาะคือแบบนี้เนาะตัวนี้ก็จะเป็นกระเปาะตัวนี้ก็จะเป็นข้อที่เก้าเช่นกันเนาะ เดี๋ยวผมจะผสมให้ทุกคนเบิ่งเนาะเวลาที่เฮาผสมเฮาจะผสมแบบใดเนาะครับทุกคนบางคนจะเอาต้นข้างเคียงเนาะหรือต้นเดียวกันก็ได้เนาะครับส่วนมากเขาจะเอาต้นที่เฮา ต้นอื่นเนาะว่าง่ายๆคือต้นอื่นเอามาผสมแบบนี้เนาะครับ บางคนเขาจะ เอาดอกตัวผู้2ดอกเนาะครับต่อตัวเมีย1ดอกเนาะวิธีการผสมเดี๋ยวผมจะผสมให้เบิ่งเนาะเฮาก็จะแกะออกแบบนี้เนาะครับนี่ทุกคนนี่ มันก็จะได้แบบนี้แล้วเฮาก็จะเอาตัวนี้เนาะครับไปแต้ม แหย่เข้าไปเลยเนาะครับนี่แหย่เข้าไปเลย หมุนไปแบบนี้เนาะ นี่นะครับหมุนไปแบบนี้ เคลียร์ไปให้มันได้เนาะครับมันจะมี3ปุ่มแบบนี้เนาะเห็นบ่เดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง นี่ มันจะเป็นแบบนี้เนาะครับ นี่มันจะเป็น3กระปุกแบบนี้เฮาก็ 3-4 กระปุกแบบนี้เฮาก็ผสมเนาะครับเอาตัวผู้มาผสมเคลียร์ให้มันเข้ากันเนาะครับเพื่อจะผสมเกสรให้มันติดเนาะ ถ้ามันติดแล้วเนาะครับเฮาก็จะให้2มื้อ3มื้อเฮาค่อยมาเช็คเบิ่งอีกรอบนึงเนาะครับว่าการที่เฮาผสมแบบนี้มันจะติดบ่ถ้าบ่ติดเฮาก็ผสมขอนี่เห็นบ่ผสมขอใหม่ไปเรื่อยๆเนาะครับเขาจะออกดอกทุกแขนงเนาะครับนี่ออกดอกตัวผู้ตัวเมียทุกแขนงเนาะครับนี่บางเทื่อแขนงตัวผู้เนาะครับดอกตัวผู้จะออกอยู่ที่2ถึง3ต้น3ดอกเนาะครับนี่เห็นบ่แบบนี้ดอกตัวผู้เขาจะหลายนิดนึงเนาะครับทุกคนนี่ การที่เฮาสิปลูกเมลอนเนาะครับรอบแรกเฮาจะใส่ปุ๋ยตัวใดแน่เนาะครับหลายคนอาจจะถามเนาะครับที่ผมปลูกเนาะครับเมลอน รอบแรกเนาะครับอายุได้ครบ10มื้อถึง15มื้อเฮาจะใส่ปุ๋ยสูตรเสมอเนาะครับนี่16 16 3โตเนาะครับรอบต่อมาอายุประมาณ20มื้อ ผมก็จะใส่เนาะครับนี่8 8 24 24เพื่อจะเร่งเนาะครับลำต้นแล้วก็ <coughs> เร่งลำต้นแล้วก็เปิดตาดอกเนาะครับนี่เห็นบ่มันหนักกลางเนาะครับ หนักกลางคือจะเร่งลำต้นลำดอกเนาะครับ เร่งลำต้นแล้วก็เร่งดอกเนาะครับเพื่อให้ดอกเขาสมบูรณ์ดอกใหญ่แล้วก็ผสมติดง่ายเนาะครับทุกคนต่อมาหลังจากที่เราผสมเสร็จแล้วเนาะครับเราก็ใส่ตัวนี้จะเป็น13 13 24เนาะครับเราผสมติดแล้วเราก็จะเร่งหน่วยเขาคือเราจะเร่งปุ๋ยโตหนักถ่ายเนาะครับคือ24เนาะครับเพื่อให้ผลเขาโตแล้วก็ลูกเขาใหญ่เนาะครับทุกคน เราได้ผสมเกสรเสร็จแล้วบางคนเขาก็จะตัดหลอดมาไว้เนาะครับสีแดงสีชมพูสีเขียวหยังก็ได้เนาะครับบางคนจะเขียนวันที่ไว้เพื่อเวลาที่เราผสมติดแล้วเนาะครับทุกคนเราจะนับมือไปเลยเนาะครับ35ถึง40มื้อเราก็จะได้ตัดกินหรือบางคนจะปลูกขายก็สามารถปลูกได้เนาะครับช่วงที่เราจะผสมเกสรจะเป็นช่วงประมาณ6โมงเช้าถึง8โมงเนาะครับบางคนเขาจะผสมถึง 4 โมง 5 โมงก็ได้เนาะครับตัวนั้นเขาอาจจะปลูกหลายเนาะครับ เมล่อนที่ผมปลูกตัวนี้เนาะครับแต่ก่อนมันปลูกเกือบหมดกระถางเนาะครับแต่เฮาบ่ค่อยได้ฉีดยาฉีดหยังเนาะครับมันติดไวรัสเนาะครับทุกคนเฮ็ดให้ยอดเมล่อนเฮาเสียหายได้เนาะครับมันจะมีพวกแมงเนาะครับมารบกวนเนาะครับมันก็จะเฮ็ดให้ เมล่อนเฮาเป็นไวรัสเนาะครับบ่เจริญเติบโตผมก็ได้ลกถิ่มไปหลายต้นแล้วเนาะครับตอนนี้อยู่ที่เหลืออยู่ที่6ต้นเนาะครับจาก18ต้นเหลืออยู่ที่6ต้นเนาะครับเห็นบ่ที่ผมถอนทิ้งเนาะครับต้นนั้นก็เป็นไวรัสเนาะครับหาเฮาเอาไว้เรื่อยๆเนาะครับมันก็จะ ลามติดกันไปเรื่อยๆเนาะนี่เห็นบ่ต้นนี้ก็เริ่มเป็นเนาะครับ นี่เริ่มเป็นแต่ว่าเฮาก็ปล่อยไปเรื่อยเนาะครับ จนว่า ใบเขาเริ่มคงที่แล้วเนาะก็ถือว่าใช้ได้เนาะครับนี่ เห็นบ่ตัวผลผมก็ได้ถอนถิ่มไปหลายต้นเนาะครับถอนไปเรื่อย การปลูกเมล่อนโรงเรือนเปิดเนาะครับแบบนี้เนาะครับมันเฮ็ดให้เฮา ปลูกยากเนาะครับที่สำคัญคือแมลงเนาะครับแมงมากวนแรงเนาะครับทุกคนเห็นบ่เป็นหยังเขาถึงเฮ็ดโรงเรือนปิดมีมุ้งมีตะข่ายเนาะครับกันแมลง มารบกวนมาแกะกินเนาะครับนี่ก็ถือว่าลองปลูกแบบนี้เบิ่งเนาะครับว่าผลผลิตมันจะได้บ่เนาะครับทุกคนมาเบิ่งเมล่อนหลังผสมเกสรได้6มื้อแล้วเนาะครับทุกคนตอนนี้ลูกเขาเริ่มใหญ่แล้วเนาะครับนี่ใหญ่ประมาณเกือบกำปั้นหนึ่งแล้วเนาะนี่ เราจะมาคัดลูกนำเนาะมื้อนี้ถ้าลูกใดน้อยแบบนี้เนาะครับเราก็จะเด็ดทิ้งเลยเนาะครับนี่ทุกคน เก็บออกเลยเนาะครับเราจะเลือกเอาไว้1ต้น1ลูกเนาะนี่ อย่างต้นนี้ก็เช่นกันเนาะครับนี่ หน่วยเขาเริ่มใหญ่แล้วเนาะครับ ลูกตัวนี้ มันบ่ใหญ่เนาะครับมันบ่เจริญเติบโตเราก็ดึงออกแบบนี้เนาะเก็บออกเลยนี่เห็นบ่ นี่เนาะครับเก็บออกจังซี่ เราจะเอาไว้แค่1ต้น1ต้น1ลูกเนาะครับเราจะเก็บออกเลย เดี๋ยวผมจะแขวนลูกก่อนเนาะครับนี่แขวนลูกใส่กับ เชือกไว้เนาะครับพยุงไว้เนาะครับถ้าเราบ่มัดลูกไว้มันจะหักเนาะครับเพราะว่าลูกเขาเริ่มโตเริ่มใหญ่ เริ่มขยายเนาะครับน้ำหนักเขาจะใหญ่ไปเรื่อยเนาะครับ มื้อนี้ผมก็จะมาใส่ปุ๋ยให้เขานำเนาะครับนี่ปุ๋ยที่ผมสิใส่ก็คือปุ๋ยตัวนี้เนาะครับ13 13 24เนาะครับทุกคนเราจะ บ่เร่งยอดเร่งใบแล้วเนาะครับเราจะเร่งหน่วยเขาเนาะนี่ ประมาณนี้เนาะครับใส่ประมาณบ่ถึงช้อนเนาะครับต่อ1ต้นโรยไปเลย โรยไปจั่งซี้ นี่นะครับโรยไปเลย หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วเนาะครับเราก็จะรดน้ำตามเลยเนาะครับทุกคนนี่รดน้ำไปเลย มาเบิ่งเมล่อนหลังผสมเกสรได้อายุครบ15มื้อแล้วเนาะครับทุกคนลูกเขาเริ่มขยายใหญ่แล้วเนาะนี่เห็นบ่นี่ ประมาณ ใหญ่กว่ากำมือหนึ่งแล้วเนาะนี่ประมาณบ่ได้ชั่งเบิ่งประมาณกะว่าประมาณ ครึ่งกิโลเนาะครับประมาณครึ่งกิโลประมาณนี้เนาะประมาณครึ่งกิโลถึงประมาณ7ขีดประมาณนี้เนาะเดี๋ยวรอบหลังผมจะชั่งให้ทุกคนเบิ่งเนาะ ตัวนี้ก็จากลูกที่เขาสีเขียวเนาะครับทุกคนเขาเริ่มเปลี่ยนสีแล้วเนาะครับนี่ออกสีเหลืองแบบนี้เนาะสีเหลืองนวลๆเนาะ จากที่ผมปลูก18ต้นเนาะครับตอนนี้เหลืออยู่ ที่4ต้นเนาะ <laughs> เพราะว่าไวรัสกินหมดเลยเนาะครับทุกคนตอนนั้นปลูกมาขึ้นมาหยอดน้อยๆเนาะครับนี่ไวรัสเขากินหมด ดีนะที่เฮาผสมไว้เนาะครับได้4ต้นเนาะครับถ้าเบิ่งว่าการที่เฮาปลูกไปเรื่อยๆเนาะครับมันจะได้กินผลกินหน่วยเมล่อนเขาบ่เนาะครับทุกคนมันปลูกยากเนาะครับเมล่อนหลังผสมเกสรอายุได้ครบ22มื้อแล้วครับทุกคนเขาเริ่มมีลูกที่ขยายขึ้นใหญ่เนาะครับแล้วก็ลายเขาก็เริ่มแตกเนาะนี่เห็นบ่นี่ลายเขาเริ่มแตก นี่เขาเริ่มขึ้นลายแล้วสีเขาเริ่มเปลี่ยนจากสีขาวนวลๆเนาะครับออกมาเป็นสีเหลืองชัดแล้วเนาะครับนี่ ตัวนี้ลูกค้าจองแล้วเนาะครับ2ลูกเหลือ2ลูกตัวนั้นผมจะเก็บไว้กินเองเนาะ เมล่อนอายุได้ครบ40มื้อแล้วเนาะครับทุกคน ช่วงนี้เขาจะเป็นช่วงที่เฮาจะได้ทำหวานให้เขาเนาะบางคนจะใส่00 50บางคนจะใส่00 60เนาะครับแต่ผมหา00 50 60บ่มีเนาะครับนี่ผมก็เลยที่ใส่ตัวเก่าเนาะครับ13 13 24เนาะครับจะใส่ลองเบิ่งว่ามันจะเฮ็ดให้เมล่อนเฮาหวานบ่เนาะครับเนาะนี่เฮาจะใส่1ไอ้บ่ถึง1ช้อนเนาะครับต่อ1ต้นเนาะนี่ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยเนาะครับนี่ ผมได้สั่งเบิ่งแล้วเนาะครับลูกหนึ่งก็อยู่ประมาณ โลกว่าโลนิดๆเนาะนี่แบบนี้เนาะครับถือว่าเมล่อนเฮาก็ สมบูรณ์อยู่เนาะครับเฮาเฮ็ดให้เฮาขายง่ายเนาะครับบ่แม่นหน่วยละ7-8โล2 6โล7โลว่าซั่นเนาะครับมันจะขายยากเนาะครับนี่ ผมจะขายอยู่ที่กิโลละ100เนาะนี่ หลังจากที่เฮาใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วเฮาก็จะรดน้ำตามทันทีเลยเนาะ เพื่อให้ปุ๋ยเขาละลายเนาะครับให้เฮ็ดให้ต้นเมล่อนเฮาดูดอาหารได้กินเต็มที่เนาะครับหดไปเลยหดเช้าหดแลงก็ครับ เมล่อนอายุได้ครบ42มื้อแล้วเนาะครับทุกคนเฮาจะงดน้ำเนาะครับ3มื้อเนาะครับให้มันครบ45มื้อเนาะครับเฮาจะตัดเนาะนี่ งดน้ำเพื่อหยังเนาะครับงดน้ำเพื่อให้ต้นเขาเหี่ยวลงแล้วก็จะเฮ็ดให้ใบเนาะครับที่เขาสะสมอาหาร เนาะแป้งกับน้ำตาลเนาะครับแล่นลงมาหาลูกเนาะครับเพื่อให้ลูกมีความหวานขึ้นเนาะนี่ สีสวยมากเลยเนาะครับทุกคน เมล่อนหลังจากที่ผมได้งดน้ำมา3มื้อเนาะครับตอนนี้อายุเขาได้ครบ45มื้อเนาะครับพร้อมที่จะตัดเนาะครับส่งลูกค้าเนาะครับวิธีการตัดก็ตัดบ่ยากเนาะครับทุกคนนี่เฮาก็จะตัดอยู่นี่เลยเนาะ ปึ๊บแบบนี้เนาะครับทุกคนเห็นบ่ตัดง่ายๆ ทีนี้เฮาก็จะเอาลูกลงมาจากเสือกเนาะนี่ โอ้ลูกนี้สวยงามมากเนาะ นี่นะครับตัวนี้เป็นพันธุ์ไทยเฮาเนาะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะตัด ออกมาให้หมดเลยเนาะครับนี่เพราะว่ามี4ลูกเดี๋ยวผมจะพาให้ชิม1ลูกเนาะ ผมได้ตัดมาแล้วเนาะครับ เราก็จะจ่งไว้มื้อสองมื้อเนาะครับ เพื่อให้หน่วยเขาลืมต้นเนาะครับ มันจะมีความหวานเพิ่มขึ้นเนาะ แต่ผมก็จะผ่าให้ทุกคนเบิ่งเนาะครับว่ามันจะเป็นแบบใดเนาะครับ เนื้อสีทองแบบนี้เนาะครับ ตัวนี้เป็นพันธุ์ไทเฮาหวานกรอบเนาะครับ นี่หวานกรอบ เดี๋ยวผมจะผ่าให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่ามันสิเป็นจั่งใด มีกลิ่นหอมแบบใดเนาะครับ เดี๋ยวผมสิบอกให้ฟังเนาะ นี่ วิธีการผ่าเมล่อน เห็นส่วนมากเขาจะผ่าตรงนี้เนาะ ปาด เอ้ย อู้หู ดังกรอบเลยวะ นี่ ถ้าเบิ่งเนื้อในเขาจะเป็นจั่งใดเนาะ อู้ กรอบแฮงเลยเนาะครับทุกคน กรอบเลย อื้อหือ สีสวยมากเลย โอ้โห นี่นะครับ นี่ประมาณนี้เนาะ เนื้อหวานฉ่ำมากเลยเนาะ นี่มีน้ำแหน่จักหน่อยนี่ เวลาเราปาด บางคนเขาเอิ้นหยัง วัดความหวานเบิ่งเนาะครับ ว่าได้จักบิกเนาะ ตัวนี้ผมบ่มีเครื่องวัดเนาะ ผมก็จะชิมให้เบิ่งเลยว่ามันจะหวานบ่เนาะ การที่เราปลูกปานนี้ประมาณ 45 มื้อเนาะครับ เราจั่งตัดเนาะ นี่ เดี๋ยวชิมมันก่อน ยำไปเทื่อแรกเนาะครับทุกคน มีกลิ่นหอมอ่อนๆ แล้วก็สิมีความกรอบเนาะครับ อยู่ในปากเรา แล้วก็สิมีความหวานนิดๆ เนาะครับ ถือว่าหวานบ่แฮง ถือว่า โอ้ ตัวนี้แซ่บอยู่เนาะครับทุกคน หวานแซ่บอยู่ พอปลูกเล่นอยู่ พอปลูกไว้กินอยู่เนาะครับทุกคน การที่เราปลูกเมล่อนเนาะครับ คือผมนี่ ของผมนี่จะบ่มีโรงเรือนเนาะครับ เอ้ย มีโรงเรือนอยู่เนาะครับ แต่เราบ่ได้มีมุ้งมีหยังเนาะครับ มาเฮ็ดให้แมลงเนาะครับ เพลี้ยไฟเนาะครับ พวกแมงตับเต่า เอ้ย พวกแมง อู้ แมงหลายอย่างเนาะครับ แมงปีกแข็งมันชอบมารบกวนเนาะครับ ถ้าทุกคนอยากปลูกเนาะครับ ผมแนะนำให้ปลูกแบบโรงเรือนแบบปิดเนาะครับ เราจะบ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงหลายเนาะครับ ถ้าเราปลูกแบบนั้นเนาะครับ แมลงจะบ่มารบกวนเนาะครับ เฮ็ดให้ใบผักเราเจริญเติบโตเนาะครับ แล้วก็จะเฮ็ดให้เมล่อนเราเนาะครับ ลูกใหญ่กว่านี้เนาะครับ นี่ของผมประมาณเกือบ 2 โลเนาะครับ ประมาณโล 4 โล 5 เนาะครับ ประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้เนาะครับเนาะ แต่ปลูกพันธุ์นี้ผมว่าดีเนาะครับทุกคน เดี๋ยวอยากให้ทุกคนลองปลูกเบิ่งเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็บ่มีหยังหลายเนาะครับ ฝากพี่ฝากน้องคือเก่าแหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทีมงานช่องเต๋าสายกลางเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับ สวัสดีครับ กรอบ หอม หวาน ฉ่ำมากเลยเนาะครับทุกคน